สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่วิวเขาหลวงรีสอร์ทค่ะ คลิปนี้นะคะจะชวนทุกคนนะคะ มาตกแต่งสวนด้วยตัวเองค่ะ ขั้นตอนทำไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการทำนะคะ อันนี้คืออิฐนะคะ ถุงของอิฐ เอามาวางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้ถุงค่ะ ถุงก็คือถุงของหินใช่ไหมคะ เรามาปูก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหินวางค่ะ ก็จะได้สวนสวยๆแบบนี้เลย ทำไมถึงเลือกทำสวนแบบนี้คะ
หนึ่งครับ ความชอบนะครับ
คือแบบนี้หญ้ามันก็จะขึ้นน้อยด้วยใช่ไหม มันก็มีขึ้นนะ
ถ้าแบบนี้หญ้าจะไม่ขึ้นเลย
แต่มันก็มีนี่ไง
อันนั้นใช้อีกแบบหนึ่งครับ
อ๋อ อันนี้เป็นตาข่ายนะ เดี๋ยวเราให้ดู
อันนี้ใช้ถุงปุ๋ยนะครับ ก็จะแน่นกว่าไข่
อันนี้เป็นตาข่ายนะทุกคน
อันนี้หญ้าหมดสิทธิ์
หญ้ามันจะขึ้น ทีนี้เราก็เลยเลือกแบบใหม่นะ วิธีนี้ก็คือหญ้าไม่ขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วก็หิน
ไม่ใช่อะไรครับตาข่ายหมดฮะ
อ๋อ ตาข่ายหมด
ครับผมหญ้าขึ้นแต่มันก็ขึ้นไม่เยอะนะครับ
อันนี้ เดี๋ยวพาไปดู ที่เราปูไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ อันนี้ก็จะเป็นตาข่ายหมดเลยนะคะ ตอนที่เรายังมีตังอยู่ เราก็จะมีตังซื้อตาข่ายนะคะ ใครสนใจนะคะ เอาไปทำที่บ้านได้นะคะ ไม่ยากเนาะ ไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากครับ
เราจะใช้หินสีสลับกันนะคะ เพื่อความสวยงาม อันเมื่อกี้ก็คือสีขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกเทานะคะ
ใครชอบสวนแนวนี้ก็ลองนำไปประยุกต์ดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ